Ford Puma สองพันสี่สิบ กลายเป็นไอคอนของยุคอนาคตที่แท้จริง การดีไซน์ของรถรุ่นนี้ทำให้คนทั้งวงการต้องหยุดหายใจ เมื่อแรกเห็นเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าที่บางเฉียบราวกับเลเซอร์ และตัวถังที่ไหลลื่นเหมือนกระแสน้ำ ทุกมุมมองของ Puma สองพันสี่สิบ คือผลงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ เป็นยานยนต์ที่ไม่ได้แค่ขับเคลื่อน แต่ยังสื่อสารถึงไลฟ์สไตล์และวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่ กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่สอดรับกับไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Full Matrix สร้างลุคที่ทั้งโหดและหรูหราในเวลาเดียวกัน โลโก้ฟอร์ดที่เปล่งแสงแบบ สาม ดี บ่งบอกถึงการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การออกแบบภายใต้แนวคิด อี วี Coupe Fusion ซึ่งนำความโฉบเฉี่ยวของรถสปอร์ตมาผสมกับความมั่นคงของรถ SUV ขนาดกลางได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารของ Ford Puma สองพันสี่สิบ คือจักรวาลอีกใบที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีเหนือจินตนาการ แผงหน้าปัดแบบโฮโลกราฟิก สามร้อยหกสิบ องศาแสดงผลข้อมูลทั้งหมดรอบตัวรถแบบเรียลไทม์พร้อมปัญญาประดิษฐ์ที่เรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับขี่อย่างแม่นยำ เบาะหนังแท้นัปป้าปรับได้ สิบแปด ทิศทางพร้อมระบบนวดหลังและระบบอุณหภูมิส่วนบุคคล แสง ambient light ปรับอารมณ์ตามเพลงหรือจังหวะการขับขี่แบบไดนามิก เมื่อมองจากด้านหลังความสปอร์ตของ Ford Puma สองพันสี่สิบ ถูกเน้นอย่างเต็มที่ด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แบบ Light Blade ที่พาดยาวจากซ้ายไปขวาสอดรับกับสปอยเลอร์และกันชนหลังแบบ diffuser สุดโหดที่ดูเหมือนรถแข่งจากสนาม Le Mans ล้อแม็กขนาด ยี่สิบสาม นิ้วลาย Turbine Aeroflow ที่ไม่เพียงสวยแต่ยังลดแรงต้านลมได้จริง เครื่องยนต์ของ Puma สองพันสี่สิบ ไม่ใช่เครื่องยนต์ธรรมดา แต่เป็นระบบ อี วี Quad Motor เอ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมด เอ ไอ Sport Torque Vectoring สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน สามจุดห้า วินาที ด้วยพลังงานสะอาดจากแบตเตอรี่ Solid State แปดร้อย วี ชาร์จเร็วเพียง เก้า นาทีได้ระยะทางสูงสุด เจ็ดร้อย กิโลเมตร Puma รุ่นนี้จึงไม่ใช่แค่รถไฟฟ้า แต่มันคือขีดสุดของเทคโนโลยียานยนต์ยุคใหม่ ความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่ฟอร์ดไม่ละเลย Puma สองพันสี่สิบ มาพร้อมระบบ Ford NeuroDrive ที่สามารถอ่านคลื่นสมองผู้ขับขี่เพื่อตรวจจับความเหนื่อยล้า และสั่งให้รถเข้าสู่โหมด Autopilot ได้ทันทีกล้อง เอ ไอ Vision หก ตัวรอบคันวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมในระยะ สามร้อยหกสิบ องศาแบบเรียลไทม์พร้อมฟีเจอร์ Smart Crash Anticipation ที่สามารถเบรกก่อนเกิดอุบัติเหตุในระดับมิลลิวินาที การเชื่อมต่อของ Puma สองพันสี่สิบ ก็ไร้ที่ติระบบ Sync Nextos สิบสองจุดศูนย์ รองรับ เอ อาร์ Navigation Voice Control หลายภาษา ระบบผู้ช่วยเสมือน เอ ไอ ที่เรียนรู้เจ้า